ระยะทางแสนไกลขึ้นสู่ดอยกอเซโลนะคะ ใครที่จะไปก็ดูทางด้วยนะคะว่าเนี่ยประมาณนี้ เวลาเราให้รถท้องถิ่นนะคะ เราจะขับไปเองนี่ก็จะลำบาก รถท้องถิ่นก็จะพาเราโยกเยกโยกเยกไปแบบนี้ ต้องจับรถให้แน่น ๆ เลยล่ะค่ะ ป้าสุก็ต้องปล่อยมือจากโทรศัพท์เลยบางครั้ง แต่ว่ารอบๆเนี่ยก็วิวสวยค่ะ วิวสวยมากมีหมอกตลอดทั้งวัน แล้วก็ดูเส้นทางนะคะที่เราต้องลัดเลาะไปตามสันเขาเนี่ยค่ะ ถ้าฝนตกทางก็จะลื่น ก็ต้องระมัดระวังในการขับรถเพราะเราอยู่บนยอดเขาเนี่ยก็สามารถพลิกไปได้ทางไหนก็ได้ทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ นี่เลยค่ะ ถ้าพลิกหน่อยก็ลงเหวเลย ก็กอเซโลก็ยังเป็นหมู่บ้านที่ยังไม่มีไฟฟ้าใช้โซลาร์เซลล์นะคะ ถ้าเราจะไปเราก็เตรียมตะเกียงเตรียมอะไรไปด้วย ใช้โซลาร์เซลล์ในการดำเนินชีวิตไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะคะ ก็ดูตามนี้เลย เอ่อถ้าสบเมยจะมีเอ่อสัญญาณโทรศัพท์และมีไฟฟ้าใช้นะคะ ตามนี้เลยค่ะ ก็วิวสวยๆทำให้เราหายเครียดไปนิดนึง เนื่องจากการนั่งรถเนี่ย กระแทกกระทั้นทำให้เราเครียดยิ่งฝนตกทางเละๆด้วยแล้วลำบากมาก แต่ขณะที่เราไปวันนี้ฝนหยุดแล้วนะคะ ใครที่ขึ้นไปก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้บ้าง เตรียมอุปกรณ์กันฝนไปบ้างนะคะ มีความสุขกับการท่องเที่ยวค่ะ เพราะว่าเป็นธรรมชาติล้วนๆ แล้วก็อากาศดีค่ะ จะหนาวเย็นตลอด หมอกเนี่ยทั้งวันเลยนะคะ ท้องฟ้าสวยสดใส กอเซโลจ้า